หนูน้อยข้างกายนีโน่ แมทนี 10 ปีผ่านไปเป็นสาวแล้วแถมสวยสดใสเวอร์ 28 มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องปราย ลูกสาวสุดที่รักของศิลปินตลกชื่อดัง เต๋อดอกสะเดา และปูกนกวรรณ ซึ่งปีนี้เติบโตอายุครบ 19 ปีเต็ม และกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัย Anglo-American University กรุงปราก สหรัฐเช็ก โดยแม่ปูก็ได้โพสต์ข้อความอวยพรถึงลูกสาวคนเดียวว่า 28 มิถุนา สุขสันต์วันเกิดนะคะลูก ปีนี้ 19 ขอให้ก้าวไปด้วยความสุข ร่างกายแข็งแรง มีสติในการดำเนินชีวิต รักลูกสุดหัวใจ ทั้งนี้แม่ปูยังได้พาแฟนๆ ย้อนวันวานภาพเมื่อ 10 ปีก่อน น้องปรายได้มีโอกาสร่วมเฟรมคู่กับนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง นีโน่ แมทนี เวลาผ่านไปสาวน้อยเติบโตสวยสะพรั่ง ขณะนี้นีโน่ยังหล่อออร่าเหมือนสมัยหนุ่มๆเลย 10 ปีที่ผ่านคุณอานีโน่ยังเหมือนเดิม ไม่เชื่อลองไปพิสูจน์ภาพนี้ชัดๆกันค่ะ ก็บอกเลยว่าหน้าสวยหุ่นเป๊ะเอามากๆเลยนะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวได้ขึ้นแท่นมาเป็นนางเอกแน่นอนเลยค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ